โจ้คุณ วันนี้ที่ยังอยู่ในงานของเราท่านใดยังอยู่เรียนเชิญค่ะคุณไอซ์ศรัณยูคุณรุจเดอะสตาร์ค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ รวมถึงนะคะตัวแทนจากทางโรงพยาบาลด้วยค่ะ โรงพยาบาลอุทัยธานีโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะโรงพยาบาลห้วยกระเจ้าค่ะแล้วก็ตัวแทนจาก อาร์ เอส Promotion ค่ะแล้วก็ทางแพทย์หญิงพิสมัยด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ ตอนนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะตัวแทนจากทางบริษัท อาร์ เอส จำกัดมหาชนก็ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะคะ หนึ่งช็อตนี้คือภาพรวมของศิลปินดารา และสื่อสารมวลชนที่ได้รับรางวัลเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ครั้งที่ห้าณอาคารเฉลิมพระบารมีห้าสิบปีแห่งนี้ค่ะ ค่ะขอบพระคุณนะคะเดี๋ยวขออนุญาตทุกท่านอยู่ก่อนเลยนะคะแต่ตอนนี้ขอ อนุญาตนะคะเรียนเชิญทางนายแพทย์ประเสริฐและคุณอนุพันธ์ด้านข้างเวทีสักครู่ค่ะขอภาพที่เป็นผู้รับรางวัลที่ยังอยู่ทั้งหมดกับแพทย์หญิงสมศรีค่ะ พักด้านข้างสักครู่หนึ่งค่ะไม่ยังไม่ต้องลงด้านล่างนะคะ พักด้านข้างสักครู่หนึ่ง ขอเป็นภาพของผู้ได้รับรางวัลทั้งหมดที่ยังอยู่ด้านบนเวทีนี้ยังอยู่ภายในงานกับทาง ประธานที่วันนี้ให้เกียรติมามอบรางวัลค่ะทางศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงสมศรี เรียบร้อยไหมคะพี่ๆสื่อมวลชนด้านล่าง ท่านใดยังไม่ได้ภาพบอกทีมงานได้เลยค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่อยากจะชมเทปบันทึกภาพการมอบรางวัลค่ะเรารีรันให้ทุกท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งตอนเวลาหนึ่งนาฬิกาตีหนึ่งตรงที่ แซ่บ Channel ค่ะ
แล้วก็สำหรับภาพกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็สามารถติดตามชมกันได้ผ่านทางสื่อต่างๆทั่วประเทศนะครับ
ใช่ค่ะตอนนี้ต้องขอขอบพระคุณแพทย์หญิงสมศรีเป็นอย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณแพทย์หญิงสมศรีค่ะผู้รับรางวัลทุกท่านเดี๋ยวเรียนเชิญอยู่ที่เดิมก่อนนะคะและเรียนเชิญนายแพทย์ประเสริฐค่ะ ช็อตนี้ก็เป็นศิลปินดาราและสื่อสารมวลชนที่ได้รับรางวัลอยู่ในงานของเราค่ะแล้วก็ กับทางนายแพทย์ประเสริฐค่ะ ท่านนายกแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ เรียบร้อยไหมคะ ขอบพระคุณนายแพทย์ประเสริฐค่ะช็อตสุดท้าย
ครับผมเรียนเชิญคุณอนุพันธ์ธราดลรัตนากรนะครับผม
เรียนเชิญคุณอนุพันธ์ค่ะ ประธานจัดงานของเรา เดี๋ยวขอแบบว่ากดไลค์นิดหนึ่งกดไลค์นิดหนึ่งอ่ะใครอยู่ซ้ายชูไลค์ซ้ายนะคะใครอยู่ขวาชูไลค์ด้านขวาค่ะ กดไลค์นิดนึงใครอยู่มุมซ้ายไลค์ซ้ายใครอยู่ขวาไลค์ขวานะคะกดไลค์กันนิดนึงว่ารางวัลนี้เยี่ยมจริงๆค่ะ และนี่คือภาพแห่งความประทับใจกับพิธีมอบรางวัลศิลปินดาราและสื่อสารมวลชนเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ครั้งที่ห้าค่ะดิฉันอยากจะให้ทุกท่านที่ยังอยู่ตรงนี้ปรบมือดังๆให้กับผู้จัดงานและผู้ที่ได้รับรางวัลทุกๆคนด้วยค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่คุณเป็นตัวแทนให้กับสังคมไทยได้รู้ว่าการที่จะเป็นบุคคลที่ห่างไกลจากบุหรี่นั้นไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ และวันนี้ต้องขอขอบพระคุณด้วย